สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมช่องบ่าวบ้านโนนคนสารคามเนาะครับพี่น้องครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้บ่าวบ้านโนนเด้อ มื้อนี้บ่าวบ้านโนนมาเลี้ยงงัวในสวนครับพี่น้องครับ บรรยากาศครึมๆครับพี่น้องคือจังฝนสิตกนี่แหละครับบ่าวบ้านโนนได้นี่ครับพี่น้องครับ นี่ได้ลิ้นหมูครับพี่น้องมาย่างในสวนครับโอ้ยทานในมังงาอย่างดีครับพี่น้องครับเดี๋ยวมื้อนี้ มากินข้าวเที่ยงนำกันเด้อพี่น้องเด้อย่างลิ้นหมูอยู่ในสวนในป่าครับพี่น้องครับเดี๋ยวมา มากินกับแจ่วเด็ดๆครับพี่น้องครับ
Wow!
เดี๋ยวมากินข้าวเที่ยงนำกันครับมื้อนี้ครับผมเดี๋ยวบ่าวบ้านโนนย่างต่อกันครับ นี่ครับพี่น้องครับโอ้โห เหี่ยมแล้วครับพี่น้องครับ ในมะงาหอมขนาดครับ โอ้โห เดี๋ยวไปกินน้ำกันครับวันนี้ครับพี่น้องครับ ซอยครับวันนี้ครับ ซอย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 มากินน้ำกันเด้อพี่น้องหอมขนาดครับนี่ครับ กินอย่างดินหมูน้ำมาบนนเด้อพี่น้อง อยู่ในป่าครับพี่น้องครับกินผู้เดียวอีกแล้วครับมื้อนี้ครับ อู้ ในหมังงาเต็มเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมาบนนแก่กันครับ แก่ตอกกันพี่น้องครับ เดี๋ยวที่ซอยใส่หินนี่แหละพี่น้อง นี่ อู้ อู้ นี่ครับ มันห่อนเลยครับเนี่ย ซอยเราไปกินน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โห อืม โอ้ ห่อนห่อน โอ้ โอ้ ห่อนครับพี่น้องครับ เพีย โอ้โห โอ้กำลังห่อนครับพี่น้อง เอามานอนเอาขึ้นจากเตาว่างหันครับ โอ้ในมังงากระจุยกระจายเลยพี่น้อง นี่ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวไปกินนำกันครับวันนี้ครับ ครับพี่น้องครับ ได้กินแล้วครับบัดนี้มาเด้อพี่น้องครับ ล้างไม้ล้างมือมากินน้ำเบาบนโน้นเด้อพี่น้องครับ เดี๋ยว ลองคอกันครับพี่น้องครับ อ่า มาเด้อครับพี่น้องครับ มากินย่างลิ้นหมูน้ำเบาบนโน้นเด้อพี่น้องครับอยู่ในป่าครับพี่น้องครับในสวนในป่าครับมาเลี้ยงงัวครับมื้อนี้ครับ ย่างใส่น้ำกับข้าน้ำครับพี่น้องเพีย กับเจียวอีกคือเก่าครับเจียวเด็ดๆครับพี่น้องครับโอ้นี่ นี่ครับพี่น้องครับ มากินน้ำเบาบนโน้นเด้อพี่น้องครับ อืมอืม พี่น้องมึงครับโอ้ในบังนะ หอม โอ้ หอมรสชาติดีครับพี่น้องครับ อืม หอม หอมได้มังงะครับพี่น้องครับ ลิ้นหมู กรอบครับพี่น้องครับ นุ่มกรอบครับนี่ โอ้ตอนใหญ่ๆครับในมังงะหลายๆ ตุยเจียว พี่น้อง มากินน้ำบาบอนนเด้อพี่น้องครับ อืม หอมแซ่บขนาดครับพี่น้องครับ อืม พี่น้องเมื่อนี้ ตรงนี้เป็นปลายลิ้นครับพี่น้องปลายลิ้นครับเงี้ยเงี้ยเงี้ย อืม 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 อืมหอม หอมได้มังงะครับพี่น้องครับอู้ทั้งหอมทั้งหอมทั้งแซ่บครับ มากินน้ำมันบนโน้นเด้อพี่น้องครับย่างลิ้นหมูครับ บรรยากาศดีขนาดครับพี่น้องครับบรรยากาศแดดอ่อนๆครับ อืม อืมแซ่บ สุดยอดเลยครับพี่น้องครับ อืม ลิ้นหมูห่อนๆครับพี่น้อง มากินน้ำบาบอนโน้นเด้อพี่น้องครับย่างลิ้นหมูครับ คลิปนี้บ่าวบ้านโนนกับฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้บ่าวบ้านโนนคนสารคามเด้อพี่น้องครับพบกันคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ อืม โอ้